สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ก็ สองสาวนะครับ วันนี้ได้หญ้านะครับแม่แม่ หญ้าสวยๆนะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ ให้หญ้านะครับสองสาว โอ้ยนะครับผม <laughs> แปลงหญ้าที่ปลูกไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราปลูกกันใหม่นะครับ เพราะว่ามันไม่สวย นะฮะมันไม่สวย มาลูกมา อาบน้ำอาบท่าเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ ก็ให้อยู่ข้างนอกบ้างนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยู่ในแต่พื้นที่ในบ้านนะครับ มัน ก็มีกลิ่นมีอะไรนะครับ เยอะแยะมากมายแน่แบ่งพี่ด้วยอย่าตะกะลูก นะฮะเพื่อความ สะอาดนะฮะ ปราศจากเชื้อนะครับแม่ๆ เพราะว่าช่วงนี้นะครับช้างก็ รู้สึกว่าจะป่วยกันเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะฮะ โอ้ยเบิ่งครับแม่ๆเบิ่ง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 หอบนี้อายครับ เอ้ยจุ่ม แล้วพี่จะได้กินไหมเนี่ย พี่วาดนี่ยอมน้องตลอดครับแม่แม่ พี่วาดนี่เป็น ช้างที่ยอมน้องตลอดนะครับผม อากาศดีๆครับแม่ๆครับ ช่วงนี้ก็ยังลงท้องไร่ท้องนาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังเก็บเกี่ยวข้าวกันยังไม่หมดนะครับผม โอ้ยเอามากินผู้เดียวครับแม่แม่ ย้ายที่บ่อยๆนะครับเพื่อสุขภาพน้องช้างนะครับผม กินคนเดียวเลยนะครับไม่ได้กินหญ้าอย่างนี้มานานแล้วนะครับนาตยาบอกนะฮะ ก็หนึ่งรถปิกอัพนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ให้สองสาวนะครับหญ้าแปลงนี้ตลอดเลยนะครับเวลาสองสาวไม่มีหญ้า เอ๊ะแน่ ดูท่ายืนครับ ชิลมากครับผม อาบน้ำอาบท่านะครับเล่นดินนะครับ ฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ